ครับ วันนี้ก็วันที่ 11 มิถุนายน 2566 นะครับ มาอัปเดตราคาบิทคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub กันนะครับ ในตลาดก็ร่วงหนักอยู่นะครับผม มีข่าวการยื่นฟ้อง SEC ยื่นฟ้องกระดานเทรด Binance ทำให้ราคาร่วงนะครับ BTC อยู่ที่ 894,500.01 Ethereum 60,736.53 Bitkub 47.62 XRP 17.62 BCH 3,564.58 USDT 34.72 BNB 8,223.96 XLM 2.84 ADA 9.16 WAN 6.09 OMG 18.7 SIL 0.61 SNT 0.69 CVC 2.47 LINK 180.57 IOST 0.27 ZRX 6.02 KNC 16.61 ABT 2.69 MANA 11.96 CTXC 4.57 SIG 0.8 JFIN 6.33 POW 4.41 Dogecoin 2.1 TRX 2.39 DAI 34.6 USDC 34.73 BUSD 34.69 BAT 5.84 MKR 21,109 ENJ 8.67 BAND 34.76 COMP 999.84 KSM 753.66 DOT 156.32 NEAR 42.01 SCRT 10.1 GLM 5.92 YFI 189,409 UNI 141.48 AAVE 1,960 ALPHA 3.46 OCEAN 9.96 SNX 61.16 SAND 13.26 BAL 155.85 CRV 23.4 GRT 3.55 MATIC 21 AXS 173.42 49 SUSHI 20.3 ILV 1,560 IMX 21.02 DYDX 54.74 ENS 266 Gala 0.73 GT 135.65 LYXE 284.37 CHZ 2.37 GF 1.99 SOL 543.63 AVAX 405.66 FTM 8.929 Luna 0.0031 APE 79 HBAR 1.57 LRC 7.28 ALGO 3.83 CELO 15.26 XTZ 25.14 GAL 32.98 OP 37.57 Atom 286.93 LDO 63.17 STG 18.7 AXL 13.31 FLOW 17.63 FXS 170.33 HFT 11.61 ARB 34.65 LQTY 29.28 PERP 14.07 ID 9.25 ครับนี่ก็เป็นราคาเหรียญบิตคอยน์วันที่ 11 มิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้ก็ตลาดแดงลงมานะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ บันทึกการเดินทางของบิตคอยน์หรือว่าบิตคอยน์จะสามารถฟื้นตัวขึ้นกลับไปได้ไหมครับ ขอบคุณครับผม